กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชมมาหาคุณแม่จันเนาะค่ะเนาะคุณแม่จันฝันเห็นรถมอเตอร์ไซค์เหาะขึ้นฟ้าค่ะท่านผู้ชม แล้วก็มีตัวเลขโผล่ขึ้นกลางหน้าอกเป็นเลขสองตัวสีแดงแล้วก็สีเขียวค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปรับชมกับคุณแม่จันพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทอมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ก็ไปรับชมรับฟังกับคุณแม่จันพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับแม่จันสวัสดีครับครับผม
สวัสดีค่ะแม่จันสวัสดีค่ะ
อยู่กับร้านน้อยครับท่านผู้ชมเนาะเอาร้านน้อย ครับมื้อนี้ว่าซั่น ฝันว่าแนวไหนครับแม่จันเว้าสู่ฟังหนะครับ
ฝันว่าหลานพาขี่มอเตอร์ไซค์หอ หอไปหอไปหอมวนแน่งแล้วบัดลงไปทงหน้า ลงไปทงหน้าไปตก มองมันมีน้ำสางบัด
ฝันว่าได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์เหาะขึ้นฟ้า
เออ
ครับ
ไปมันไปมีน้ำสางมันสางห่างเนาะ
ครับ
บัดแม่ยายก็ นอนลง นอนลงบัดแล้วที่จอยเพิ่นยืนอยู่ฟังมันก็ดึงขึ้น ขึ้นมาพี่นางขึ้นมาพี่นางเพิ่นน่ะเพิ่นก็ลูกเอ้ยเพิ่นเบิ่งในอีหยังข่อยเพิ่นว่าเพิ่นลูก บาดแน่มามันก็เป็นเด็กแต่อ้อนเด็ก47
เห็นเลขอยู่ในหน้าเอิกเฮานี่
เออในหนังอาซิจอย
เป็นตัวเลข47
47บาดมันก็มาลูกขางนี่ มันก็เป็นเลข8อัน
นี่
83ตัวนี้ มันสีเขียวแบบ
เห็นเลข83
มันเป็นสีเขียว
ข้างหนึ่งนี่
สี
47ข้างหนึ่ง 83
ครั้งหนึ่ง47เห็นสีแดง
47 นั่นเป็นสีแดง บานนี้83นั่นมันเป็นนั่นสีเขียว
ครับ บาดนี้ ขี่รถขึ้นเทิงฟ้านี่ทะเบียนรถตัวใดครับ
ทะเบียนรถ ตัวไหน326
326
326
ครับ
ทะเบียนรถกูเข้าฟ้าขี่
ทะเบียนรถผู้เขาพาขี่เป็นหยังคือได้ขี่รถมอไซค์เหาะขึ้นเทิงฟ้าครับ
อันจักผันไปจังไหนมันจังไดไปขี่วิญญาณไปจังไหนพวกอุณมันเนาะ
มันฟัน ครับ
ค่ะ
ครับ ขี่รถมอไซค์เหาะขึ้นเทิงฟ้าเลย
เออ อ๋อก็จักผักอ๋อม้วนม้วนแล้วไปตกลงกันหน้า
ตกลงกันหน้า
ตกลงกันหน้าแบบลงมีสางห่าง ลงหันพอดีบัด
สร้างกสิบุ
นี้ไม่ใหญ่เพิ่นนอนลงสางห่างมันเลยตกเตียงนี่นะนี่
โอ้สร้างเพียงหัวเข่านี่
เออเตียงว่าเขา
ครับ
บัดนี้มันก็สิเจอไปดอกอันสางมันก็สีอยู่เนาะ
สร้างซี่บ่ครับ
เออสางมันก็สีอยู่แล้วบัดนี้มันลูกในเอกอาทิจอยนี่มันก็47อยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
แดงกี่เกงมันก็เข้ากันอยู่
47หรือว่า40เนาะครับเนาะวงกลมๆ
แม่นแล้วแต่สิผู้สิแปะแปะเอาแต่ว่าผู้ฝันก็ให้จังซี่
ครับ ให้ FC แปรซอยครับ ครับ ทะเบียนรถ 3ตัวเนาะครับ
บ้าน แม่น
บ่มี4ตัวตัวครับคุณแม่
บ้านนี้ กันเว้านำมันนี่ก็ เอาตัวเขียวๆที่มันเป็นเหล็กรางเนาะ83
กับ 83กับ47เป็นเลขล่างเนาะครับ
ค่ะ
อืม
เอาทะเบียนรถนี่เป็นเลขสามตัวครับ
แม่น
326เนาะแต่ 26นี่มันออกแล้วได้งวดที่ผ่านมาครับ
แม่น กับปากกามันไม่
หามันมาอีกเนาะครับแต่อย่าลืมครับ FC เลข6นี่หมุนเป็นเลข9ครับเป็น
กามันกลับมาอีก
329 ครับ FC แล้วทะเบียนรถเนาะครับเนาะ
มันก็บ่แน่ กามันกลับมาอีก
หามันกลับมาอีกครับบ่แน่นอนครับ
ตั้งแต่ศูนย์เก่ายังออกหลอกออกหลอกอยู่
แม่นบ่ครับ ออก09แล้วมา90เนาะครับเนาะ
อืม
โอ้
มันนั่งนำเนี่ยนำอยู่
ก็เรียบร้อยเลยแล้วแนวนี้เนาะครับ FC เนาะ
ราคาผู้สื่อมัน บ่เอาดอกตัวนี้เขายันเสียเงินหลายเมเขาจะเอามาตัวนี้ก็จังเลย
แม่นครับขอให้ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกับแม่จันครับ
เกี่ยวหน้าเกี่ยวหลัง
จ๊ะเอนานครับ
เห็นบอกว่าโอ้ยจะเป็นความผันเองว่ะ
ครับ
อันร้านก็พุ่นที่สร้างไปเหมือนสองจะก็ไปคันเกี่ยวกับเขาจะได้จะไปตีรถสอนเขาก็ไม่ตายก็เลยสิตาย
ค่ะ
ขี่มวนเอง
ครับ
เห็นผู้เพิ่นมาลูบหน้าเอิกนั่นเพิ่นยังมีชีวิตอยู่อยู่บ่
มี อายุเพิ่น50
โอ้
แล้วก็เลขชุดเก่าเนาะครับเนาะเข็มกับได้เนาะครับแม่จันเนาะ
เข็มกับได้
เห็นเป็นตัวเลข811ครับกับ 211ครับ
เออ
FC
เออ
ตัดเลนเป็น11โค้งสุดท้ายมื้อนี้ครับวันที่1เมษายนพศ2567ครับกับแม่จันฝันแม่นของเฮาครับมีหยังอีกครับคุณแม่
บ่มีแล้วตอนนี้ตีพันแล้วครับคุยกับร้านไข่กับลูกเลยสิ
มีซ้ำนี่ โอ้หลานกับไข่บ่สำบายครับเอ้า
ค่ะ
ขอให้เศร้าเร็วๆครับท่านผู้ชม
งวดก่อนก็บอก29เนาะค่ะเนาะ
งวดก่อน
อืม
ค่ะ
29เตือนเป็น26
แต่ว่าออก26
ยังว่าโอ้ยแม่
นี่ต้องหมุนขึ้นเลข6เป็นเลขเก้าหมุนลงหมุนลง
อืม
หมุนเลข
กันแม่นหมุนเป็นก็สิถืออยู่ก็บ่จักละเพิ่นก็บ่หมุนแล้วมันก็ขึ้นเทิงนี่เนาะ
6ลงเป็นเลขเก้าครับ ครับ ครับผม
ค่ะ
อาจสิมาตัวเก่าก็ได้ครับเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับ FC ถ้าชื่นชอบเลขชุดนี้หรือว่าฝันเกี่ยวก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับขอบคุณครับแม่จันขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ แม่จันขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวสิจดตัวเลขในแคปหน้าจอครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณแม่จันโค้งสุดท้ายค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าเห็นรถมอเตอร์ไซค์เหาะขึ้นฟ้าค่ะท่านผู้ชม ทะเบียนรถกับ326 326เหาะขึ้นฟ้าแล้วก็ฝันเห็น แม่ยิ่งมาลูบหน้าเอิกเห็นเลขสี่จิตสีแดงจึงคืงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็83สีเขียวค่ะท่านผู้ชม คลิปแรกที่มาติดตามคุณแม่จันฝันเห็นได้โคดเป็นเลข8ตีเป็นเลข811 211แล้วก็11ค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณแม่จันเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่1เมษายนพศ2567ค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้ามีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันๆเฮงเฮงรวยๆค่ะก็อย่าเพึ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเบิ่งของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
กลับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมมาตรงหยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับสำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ